มาดูความคืบหน้าคดีจำนำข้าวนะคะศาลฎีกาก็นัดพิจารณาคดีอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในโครงการรับจำนำข้าววันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกโดยให้ส่งสำเนาฟ้องและหมายเรียกให้จำเลยภายใน เจ็ด วันค่ะ ศาลฎีกานัดฟังคำสั่งการพิจารณาคดีอาญาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งอัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องเรื่องความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและความผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาออกนั่งพิจารณาคดีและมีคำสั่งประทับฟ้องโดยนัดพิจารณาคดีครั้งแรกวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและให้โจทก์หรือผู้แทนโจทก์นำเจ้าพนักงานศาลนำส่งหมายเรียกและสำเนาฟ้องให้จำเลยภายใน เจ็ด วันหากไม่พบจำเลยหรือไม่มีผู้รับให้ปิดหมายไว้ทั้งนี้ก่อนการออกนั่งบัลลังก์อ่านคำสั่งองค์คณะผู้พิพากษาคดีได้ประชุมและลงคะแนนเลือกนายวีรพลตั้งสุวรรณรองประธานศาลฎีกาเป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนคดีซึ่งเป็นการลงคะแนนโดยวิธีลับ นายสุรศักดิ์ตรีรัตน์ตระกูลอดีตขออภัยค่ะนายสุรศักดิ์ตรีรัตน์ตระกูลอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและนายชุติชัยสาขากรอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงภายหลังการเข้าฟังการพิจารณาคดีของศาลฎีกาว่าการประทับฟ้องของศาลฎีกาเป็นไปตามหลักฐานพร้อมแสดงความมั่นใจในพยานหลักฐานว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์โดยจัดเตรียมพยานบุคคล สิบสาม ปากเพื่อประกอบการยืนยันการกระทำผิดของจำเลยขณะที่ประเด็นข้อกฎหมายที่หลายฝ่ายสงสัยอำนาจการดำเนินงานและนโยบายนโยบายโครงการรับจำนำข้าวทำได้หรือไม่อัยการสูงสุดจะพิจารณาในประเด็นนี้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีอำนาจระงับยับยั้งหรือไม่เพราะได้อ้างว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา สำหรับการพิจารณาครั้งแรกนั้นจำเลยต้องมารับฟังด้วยตัวเองและเมื่อศาลสั่งประทับฟ้องแล้วหากจะขอเดินทางออกนอกประเทศขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล